สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องสบายสบายคลายเครียดนะครับ ในวันนี้ผมก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาผ่อนคลายความเครียดกับพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ สำหรับพระที่นำมาในวันนี้นะครับ ผมก็นำเอา พระหลวงพ่อทวดเหรียญเสมาหัวโตเนื้อทองแดงที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้จัดสร้างขึ้นไว้เป็นที่ระลึก ในงานทอดผ้าป่าสามัคคี งานห่มผ้าหลวงพ่อทวดครั้งที่2เมื่อปีพ.ศ. 2517 ที่วัดห้วยมงคล นำไปได้ดูได้ชมนะครับ ความคมชัดลักษณะรายละเอียดของพิมพ์พระนะครับ ขยายภาพขึ้นมาก็จะเห็นความคมชัดของพิมพ์พระชัดเจนนะครับ สังเกตความสว่างที่เกิดขึ้นเวลาที่แสงกระทบกับเหรียญนะครับ ลักษณะรายละเอียดมิติความหนาของพิมพ์พระนะครับ ก็เป็นการนำเอาพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้ครับมาดูมาชมเป็นการ ผ่อนคลายความเครียดครับ สังเกตลักษณะมิติความหนาของพิมพ์พระก็จะมองเห็นเศียรขององค์พระมีลักษณะ มนกลมหน้าผากโหนกนูนก็จะมองเห็นตาทั้งสองข้างเป็นเม็ดกลมนะครับ จมูกสูงหนาโหนกแก้มสูงมนก็จะมองเห็นร่องแก้มแล้วก็ลักษณะมิติความหนาของริมฝีปากบนแล้วก็ความหนาของริมฝีปากล่าง ลักษณะมิติความหนาของปลายคางนะครับ ลักษณะมิติความหนาของใบหูทางด้านข้างซ้ายขององค์พระ แล้วก็ลักษณะมิติความหนาของใบหูทางด้านข้างขวาขององค์พระนะครับ ที่บริเวณไหล่ทั้งสองข้างก็จะมองเห็นลักษณะของไหล่ขวาโค้งนูนแล้วก็มิติความหนาของต้นแขนขวานะครับ ที่บริเวณไหล่ซ้ายก็จะมองเห็นลักษณะของสังฆาฏินะครับพาดจากไหล่ซ้ายลงมาถึง บริเวณท้องเหนือฝ่ามือก็จะมองเห็นความคมชัดของสังฆาฏินะครับ ความคมชัดของริ้วจีวรที่บริเวณไหล่ซ้ายแขนซ้ายข้อศอกซ้ายนะครับ ความคมชัดของริ้วจีวรที่บริเวณหน้าอกซ้ายแล้วก็ความคมชัดของริ้วจีวรที่บริเวณหน้าอกขวา มองจากกระมวลเฉียงลงไปที่องค์พระก็จะมองเห็นมิติของท่อนแขนขวาแล้วก็ท่อนแขนซ้าย ฝ่ามือขวาทับฝ่ามือซ้ายก็จะมองเห็นร่องนิ้วโป้งแล้วก็ร่องนิ้วชี้ชัดเจนนะครับ ลักษณะของฝ่าเท้าซ้ายหงายขึ้นครับก็จะมองเห็นมิติความหนาของฝ่าเท้าซ้ายแล้วก็ความคมชัดของนิ้วเท้าที่ปลายเท้าซ้ายนะครับ ลักษณะของฝ่าเท้าขวาหงายขึ้นก็จะมองเห็นมิติความหนาของฝ่าเท้าขวาแล้วก็ความคมชัดของนิ้วเท้าที่ปลายเท้าขวานะครับ ลักษณะของเข่าซ้ายหนานุ่นมนแล้วก็ลักษณะมิติของเข่าขวาหนานุ่นมนนะครับ สังเกตลักษณะความหนาของฐานขององค์พระฐานบัวคว่ำบัวหงายนะครับ มิติความหนาของกลีบบัวแต่ละกลีบนะครับ ที่ด้านข้างขององค์พระนะครับ ที่ด้านข้างขวาขององค์พระก็จะมีตัวอักษรระบุหลวงพ่อทวดนะครับ แล้วก็ที่ด้านข้างซ้ายขององค์พระก็จะมีตัวอักษรระบุเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ ความคมชัดลักษณะรายละเอียดของ พิมพ์พระนะครับ มองไปแต่ละมุมแต่ด้านก็จะมองรายละเอียดของพิมพ์พระชัดเจนนะครับ สังเกตความคมชัดรายละเอียดมิติความลึกของ พิมพ์พระนะครับ มองไปแต่ละมุมแต่ด้านก็จะมองเห็นรายละเอียดความคมชัดมิติความลึกของ พิมพ์พระชัดเจนแตกต่างกันไปนะครับ ดูแล้วก็เพลินกับรายละเอียดของพิมพ์พระนะครับ สังเกตลักษณะมิติความหนาของอักขระตัวยันต์ที่บริเวณด้านบนของเหรียญนะครับ ความสว่างที่เกิดขึ้นก็จะเพิ่ม รายละเอียดในการมองเห็นมิติความลึกของ พิมพ์พระชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับเนื้อโลหะแต่เนี่ยก็มี การสะท้อนแสงแตกต่างกันไปนะครับความสว่างที่เกิดขึ้นก็เป็นการเพิ่มเสน่ห์ให้กับ องค์พระนะครับ รายละเอียดมิติความลึกของพิมพ์พระนะครับ แต่ละมุมแต่ด้านก็จะมองเห็นรายละเอียดความคมชัดมิติความลึกของ พิมพ์พระชัดเจนแตกต่างกันไปนะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดที่ ด้านหน้าของเหรียญนะครับ สวยงามคมชัดแล้วก็ ชัดเจนมากนะครับสำหรับเนื้อโลหะนะครับ ที่ด้านหลังของเหรียญนะครับก็จะเป็น รูปขององค์พระพิฆเนศนะครับ ใต้รูปเหมือนก็จะมีตัวหนังสือระบุที่ระลึกห่มผ้าหลวงพ่อทวดแล้วก็ตัวย่อทททนะครับ ก็จะเป็นลักษณะรายละเอียด ที่ด้านหลังของเหรียญนะครับ ขยายภาพขึ้นมาก็จะเห็นความคมชัด ภาพรูปเหมือนขององค์พระพิฆเนศชัดเจนนะครับ ลักษณะรายละเอียดมิตินะครับที่บริเวณขอบเหรียญนะฮะ ความสว่างที่เกิดขึ้นนะครับสังเกตฮะ ก็จะมองเห็นรายละเอียดมิติความลึกของพิมพ์ชัดเจนนะครับแล้วก็ลักษณะรายละเอียดของ พื้นผิวเหรียญด้านหลังนะครับ ดูแล้วก็เพลินนะครับกับรายละเอียดของ พิมพ์นะฮะ สังเกตความคมชัดของตัวอักษรนะครับ ที่ระลึกของผ้าหลวงพ่อทวดนะครับแล้วก็ ตัวย่อทททนะฮะ ก็จะเป็นลักษณะรายละเอียดที่ ด้านหลังของเหรียญนะครับ คมชัดแล้วก็ สวยงามมากนะครับ มองจากด้านข้างนะครับก็จะมองเห็นมิติความหนาของเหรียญแล้วก็ลักษณะรอยตัดที่บริเวณขอบเหรียญนะครับ ถ้าเกิดภาพที่ขยายขึ้นมาสั่นเบลอไม่ชัดก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ ก็จะพยายามนำพาทุกท่านไปดูไปชม รายละเอียดของเหรียญแล้วก็ลักษณะ รายละเอียดของพิมพ์มาได้มากที่สุดนะครับ ก็จะเป็นลักษณะรอยตัดที่ บริเวณขอบเหรียญนะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดที่ด้านหน้าแล้วก็ มิติความหนาของเหรียญแล้วก็รายละเอียดที่ด้านหลังของเหรียญนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับก็จะมีการ ต่อโค้ดตัวย่อนะครับททท ในวงกลมนะสังเกตที่ด้านซ้ายของท่านผู้ชมนะครับ ความคมชัดของโค้ดที่ตอกลงไปแต่เหรียญอาจจะมีความคมชัดแตกต่างกันไปนะครับ ก็จะเป็นลักษณะอะไรที่ ด้านหลังของเหรียญนะครับ สวยงามคมชัดแล้วก็ ชัดเจนนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับก็เป็นเหรียญที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับได้ จัดสร้างขึ้นไว้เป็นที่ระลึกนะครับ สำหรับผู้ที่ได้บริจาค จำนวนเงิน100 บาทนะครับก็จะได้รับเหรียญรุ่นนี้ไว้เป็นที่ระลึกนะครับ ดูแล้วก็เพลินดูแล้วก็สบายใจนะครับก็เป็นการนำเอาพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้ครับมาดูมาชมเป็นการ ผ่อนคลายความเครียดนะครับ เวลาที่ผ่านมาก็เร็วนะครับแป๊บแป๊บแป๊บเร็วมาก สวยงามชัดเจนนะครับ ในวันนี้ก็ได้นำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาดูมาชม พระหลวงพ่อทวดเหรียญเสมาเนื้อโลหะทองแดง หลังพระพิฆเนศนะครับ เป็นเหรียญที่ จัดสร้างขึ้น เพื่อไว้เป็นที่ระลึกในงานทอดพระป่าสามัคคีห่มผ้าหลวงพ่อทวดครั้งที่2เมื่อปีพ.ศ. 2517 ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ท่านผู้ชมดูแล้วชอบมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กด กระดิ่งกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับถ้าเกิดคลิปนี้มีเนื้อหาสาระส่วนใดผิดพลาดประการใด ก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมมาติดตามมาผ่อนคลายความเครียดด้วยกันนะครับ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านไปก่อน ลาแล้วครับผมครับสวัสดีครับ